อะอยากกินเนี่ยก็ได้อยากได้อะไรก็ได้พอถึงโควิดจริงๆเราก็มันหนักขึ้นเรื่อยๆอะ
มันสะสม
บางวันนี่ต้องกินมาม่า
เหรอ
ใช่ เออเราก็ไปศึกษาใน Youtube อะไรเงี้ยให้แบบ เฮ้ยอันนี้ทำไงนั้นทำไงจนทำได้แบบเดือนตกเดือนหนึ่งได้ประมาณบางเดือนได้80,000
ปี้และมิตรกับรายการ จันไหลจันโลง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการจันทร์ไรจรรโลงครับ เป็นรายการที่เชิญแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจรรโลงใจทุกวันจันทร์ครับ วันนี้เราอยู่กับเด็กบ้านดูมันดิอีกครั้งฮะ ซึ่งเป็นน้องเจนใหม่เจน4เข้ามา เกือบจะหลังสุดของเจน4เลย เป็นอีกหนึ่งคนครับที่สร้างรอยยิ้มให้กับบ้านดูมันดิได้เสมอ ด้วย energy ของเขา ด้วยความสนุกสนานของเขาครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเซฟครับ สวัสดีครับน้องเซฟครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ทำไมแต่งตัวไม่เข้ากับพี่เลยวะ วันนี้นี่ใครบีบชุดแต่งตัวมาครับวันนี้
เขาบอกว่าแต่งตัวชิวๆครับ
ชิวๆ นี่คือเราแต่งตัวอย่างนี้อยู่บ้าน
ใช่
เวลาเรานอนชุดนี้
ชุดนี้เลยครับ
บ้านอยู่อัมสเตอร์ดัมป่ะครับเนี่ย ฮะทำไมแบบแต่งตัวจัดเต็มอะไรขนาดนี้
<chuckles>
วันนี้คือเป็นเกียรติกับรายการเรามาก เพราะว่าแขกรับเชิญหลายคนที่มาแต่ละคนไม่มีใครแต่งเต็มขนาดนี้ โดยเฉพาะอูอูเขาจะแต่งตัวไม่ค่อยให้เกียรติรายการเท่าไหร่ แต่วันนี้เราถือว่าทำได้ดีมากๆนะฮะ
และวันนี้ผมแต่งตัวให้เกียรติพี่ Poppy ไง
เอ้ยสุดยอดครับดีใจที่ได้เจอวันนี้ได้มา ออกรายการจันทร์ไรจรรโลงละ รู้ไหมว่ารายการนี้คอนเซ็ปต์เป็นยังไง
เออพอรู้คร่าวๆคุยไปเรื่อยครับ
พอจะรู้ คุย ง่วงก็ไม่รู้ละอย่างเงี้ยเรื่องไม่รู้ละ แหม รายการพอคุยไปเรื่อยๆเอาอย่างงี้ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เราจะเข้าถึงประเด็นหัวข้อของวันนี้แล้วกันครับ
อาใช่
อยากให้น้องเซฟ เล่าเรื่องราวก่อนว่าเฮ้ยเรา มีครอบครัว แบบไหน แล้วก็ถูกเลี้ยงดูมาในรูปแบบใด ให้แฟนๆได้รู้จักพื้นฐานของเราก่อน
ได้ครับก็จริงๆครอบครัวใช่ไหมเซฟก็จะแบบว่า เซฟก็มีพี่น้อง มีน้องคนหนึ่ง มีน้องแล้วก็มีผมก็คือเป็น ลูกคนโตใช่แล้วก็มีพ่อแม่ครับแต่ว่าแม่ก็ แยกทางแต่เด็กแล้วอะไรเงี้ยพ่อใช่ก็อยู่กับย่ากับปู่
อ๋อ อันนี้อยู่กับย่าเขา
ใช่ครับ
treat เราแบบเจ้าระเบียบไหมหรือว่าค่อนข้างปล่อยเลยน้องเซฟอยากทำอะไรทำ
โอ๊ยระเบียบนะครับ
เหรอ
จริงไม่ค่อยปล่อยแต่ว่าผมจะเป็นเด็กดื้อ
เซฟมานะดื้อถามจริง ดื้อในที่นี้คือดื้อยังไงอะ
คืออาจจะไม่ได้ฟังย่าอะไรเงี้ยย่าจะแบบเตะบอลเงี้ยสมมุติเตะบอลเด็กๆก็คือแบบเขาเตะบอลกันตอนเย็นเย็นดึกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่าย่าจะให้เข้าบ้านก่อน3 ทุ่มแต่เราก็ไม่เคยเข้าบ้านก่อน3 ทุ่ม
ไม่เคยว่าตามที่เขาบอกเลย
ไม่เคยใช่แล้วก็จะโดน ไม้เรียวมา ที่สนามบอลตลอดอายเพื่อนมาก
จริงเหรอแล้วโดนตีไหมไม่โดนตี
โดน
เอาโดนเหรอคือแม่ย่ามาแบบเซฟกลับบ้านลูกอย่างนี้เลยเหรอ
เอออย่างงั้นใช่
เสมอเลยกับน้องชายแล้วป่ะ
ใช่ ใช่โดนด้วยโดนทั้งคู่ใช่แต่ว่า
โดนทั้งคู่
ถ้าน้องอยู่ใช่ไหมแล้วเซฟเห็นก่อนอะเซฟไม่บอกน้องนะเซฟจะชิ่งหนีกลับก่อน
วิ่งเลย ให้น้องโดน โอ้โหเราเป็นพี่ที่ใช้ได้เหมือนกันนะ
<laughs>
น้องเราห่างกับเรากี่ปีเนี่ย
3ครับ 3
อ๋อ 3 ปีตอนนี้เซฟอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ใช่ประมาณ ตอนนี้เซฟกำลังจะเข้า22ครับ
22น้องก็19โอ้ก็ถือว่าไล่ๆกัน
ใช่ๆใช
ใช่ไหมเอาล่ะถือว่าการโตมาในความมีพี่น้อง
่
เราเป็นพี่คนโตเรามักจะเจอ
ใช่
เรื่องอะไร ที่รู้สึกว่า เสียเปรียบคนที่เป็นน้องวะ
จริงๆจะเป็นเรื่องของ งานบ้านแล้วกัน
งานบ้านเหรอทำไมอ่ะทำไม
ก็เหมือนแบบว่าสมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่ จานเยอะมากแล้วเราต้องล้างใช่ไหมแต่ว่า บางครั้งเนี่ยแบบเซฟก็ล้างไปแล้วเมื่อวาน
อืม
วันนี้ก็คือแบบ อ้าวเซฟไปล้างหน่อยเซฟแบบอ้าวน้องก็มีน้องยังเด็กอยู่ นะแต่ตอนที่เซฟอายุเท่าน้องเซฟก็ทำนี่เอออะไรอย่างงี้แล้ว
เออ อ๋อทำไมพอโตมาก็ยังโดนอยู่ดีเมื่อวานก็ล้างไปแล้ววันนี้ก็ต้องเป็นน้องสิ
เออ เออใช่อะไรอย่างงี้
แต่ก็ยังเป็นเซฟอยู่
ใช่ก็
โอ้
ฟีลอย่างงั้น
ไม่ feel นะอันนี้ผมก็เป็นผม
<chuckles>
ก็ยังป๊าก็ยังเป็นอยู่ทุกวันนี้พ่อไล่ไปตากผ้าก็ยังแบบวันนี้ผมตากแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ก็ต้องเป็นไอ้ปาร์คเลย
อาใช่
พ่อจะเรียกว่าปี้ไปตากผ้าหน่อย เฮ้ยเมื่อวานพี่เพิ่งตากไปนะป๊าวันนี้ปาร์คไม่อยู่พี่ไปตากแทนมันหน่อยอย่างเงี้ยก็มีโดนบ่อยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของพี่น้องเนาะ
อาใช่ๆ
ถือว่าเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบแล้วเรื่องอะไรที่เราได้เปรียบน้อง
น่าจะเรื่องแบบ เวลาเราอยากได้อะไรอย่างเงี้ย
ยังไง
สมมุติแบบเฮ้ยเซอยากได้ กีตาร์เซอยากได้แบบโทรศัพท์อะไรอย่างงี้
เออ
เขาก็จะแบบ อาให้แต่ว่าก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
คือ
เออแบบทำคะแนนสอบให้ดีเอออะไรอย่างงี้แต่พอเป็นน้องอย่างเงี้ยน้องอาจจะแบบไม่ค่อยได้ก็จะได้แบบสมมุติทำดีแต่ว่าเซฟ
อ๋อ
ก็ทำคือมันสอบพร้อมๆกันถูกไหมเรียนที่เดียวกันก็คือเซฟก็ได้ที่เซฟอยากได้แต่ว่าน้องก็อยากได้เหมือนกันแต่ว่าได้อันที่เซฟอะใช้
เออ อ๋อใช้ต่อเราว่างั้นเถอะ
ใช่อะไรอย่างงั้น
โอ้ยอันนี้แบบฝังใจนะอันนี้เป็นเหมือนกันที่บ้านเป็นเหมือนกัน
แต่ก็สงสารน้องนะไม่ใช่ว่าไม่สงสาร
เราก็เลยตัดสินใจตัดใช้เงินตัวเองซื้อให้น้อง
ไม่มีตังค์ <laughs>
<laughs> ก็ใช้ต่อเราไปแหละสงสารนะแต่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ
ใช
ถูกไหมเพราะจริงๆที่บ้านผมก็เป็นเหมือนกันคือพี่คนโตผมเนี่ยห่างกับเฮียปาร์ค2
่
ปีเฮียปาร์คห่างกับผมอีก2 ปี ถูกไหมคนโตเนี่ยเวลาเขาใส่เสื้อใส่กางเกงอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ของใหม่เพราะเป็นลูกคนแรกก็ต้องซื้อให้ใหม่ก่อน
อา
พอตกมาเป็นเฮียปาร์คปุ๊บก็คือเสื้อเนี่ย เฮียปาร์คใส่ต่อคนโตมันก็จะมีความเหลืองหน่อยนึกออกไหมเสื้อนักเรียนจะมีความเหลืองพอตกมารุ่นผมเนี่ยมันเหลืองเกินไปแล้วก็ซื้อใหม่ให้ผมเท่ากับว่ามีแค่เฮียปาร์คคนเดียวที่มันจะได้ใส่เสื้อเหลืองของพี่มันอะทุกครั้งแล้วมันก็จะบ่นว่าเนี่ยเวลาใช้อะใช้ของต่อพี่คนโตตลอดเลยพอเป็นเดวปี้แม่งก็ได้ของใหม่คนโตมันก็ต้อง
นึกออกนึกออกนึกออก อืม อืม
reset ใหม่เพราะว่ามันก็ต้องโตขึ้นไปเรื่อยๆต้องเปลี่ยนเสื้อใหม่ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นปัญหาสำหรับพี่น้องของเซฟก็คือน้องใช้ของต่อเราอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่
นี่คือความได้เปรียบของเราที่เราได้ใช้ของใหม่ตลอด
ได้เปรียบ ใช่
อย่างที่เราเห็นน้องเซฟเป็นเด็กกรุงเทพเลยหรือเปล่า
ใช่เด็กกรุงเทพเลย
เรียนโรงเรียนอะไรมาครับ
เซฟเรียนมัธยมวัดหนองแขมครับ อยู่แถวฝั่งธนเกือบๆออกนครปฐมเส้นเพชรเกษม
อ๋อเส้นเพชรเกษม
ใช่แบบหนองแขมบางแคอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณอ๋อก็เหมือนช่องสามหนองแขม
ใช่ๆๆแถวๆนั้นใช่
ใช่ไหม feel นั้น อ๋ออยู่เส้นนั้น
ใช่ครับ
เป็นบ้านที่มีฐานะ ไหมสักนิดหนึ่ง
ก็คือเหมือนแบบว่าคือก่อนหน้านี้ก็มีก็พอมีเรียกอย่างงี้ดีกว่าแต่ว่าก็จะมีช่วงโควิดเนี่ยแหละที่แบบเออ
อืม ที่บ้านเจอปัญหา
เจอปัญหาใช่เรื่องค่าใช้จ่าย
เออแล้วอะไรมันทำให้เราเริ่ม push ตัวเองขึ้นมา กลายเป็นคนทำงาน ด้วยวัย22ปี
เป็นเพราะโควิดด้วยนะ
เออ
เพราะว่าพอที่บ้านไม่มีเงินอะเราคือเราเป็นเด็กที่อะอยากกินเนี่ยก็ได้อยากได้อะไรก็ได้ใช่ไหมแต่พอถึงเวลาโควิดมา
อืมๆ
บ้านไม่
ไม่ได้ support เรื่องนี้เพราะว่าด้วยความต้องประหยัดเงินแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรเออไม่ได้ support เรื่องนี้แล้ว อืมแล้วแบบเราอยากกินเนี่ย
อืม
อ้าวย่าไม่มีตังค์
อืม
เออหรือว่าแบบ เราอยากได้อันเนี้ยอยากได้มากเลย แบบงอแงเลย
เออ
แบบ ประมาณอยากได้โดรนตอนนั้น
อาโดรนที่มันบินบินดูวิวเยอะ
เออใช่ ใช่เพราะว่าแบบเราเวลาเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเราอยากจะแบบเออฟีลนั้นแต่ว่าพอถึงช่วงโควิดเรา
ๆจะได้เก็บภาพได้ อา
มันอยากได้เราก็งอแงเท่าไรก็ไม่ได้อะเออเราก็เสียใจแต่ว่าก็เข้าใจ
เออ
พอถึงโควิดจริงๆเราก็ มันหนักขึ้นเรื่อยๆอะ อืม
มันสะสม
บางวันนี่ต้องกินมาม่า
เหรอ
ใช่
โอ้โฮแสดงว่าก็คือก็ประหยัดให้ได้มากที่สุดแหละเพื่อให้ทุกคนจะได้มีกิน
ใช่ๆ
ทั้งบ้านถูกไหม่
ใชๆด้วยความที่เราเล่นเกมถูกไหม
เออ
เราก็ใช้สิ่งที่เราเล่นเนี่ยแหละหาเงิน
โดยการที่
เราก็คือเกมอะมันเป็นเกมที่แบบฟาร์มเก็บเงินอะไรอย่างงี้แล้วมันได้เงินในเกมเราก็เหมือนมันจะมีซื้อขาย
อืม item เหรอ
ซื้อขายเงินในเกม
หรือ ID อ๋อเงินในเกม
ใช่แล้วเราก็ขายเงินเพื่อแลกเงินในชีวิตจริง
ซึ่งก็เลยเริ่มที่จะทำการเทรดแบบนี้แล้วก็ได้เงินในชีวิตจริงขึ้นมา
ใช่เรื่อยๆเรื่อยๆใช่จนแบบเหมือนพอเราทำไปเรื่อยๆเราก็มันก็ได้เรื่อยๆถูกไหมเราก็รู้สึกเฮ้ยเราก็ได้ตังค์มากินข้าวเว้ยบางวันนี่ได้เยอะเราฟาร์มได้เยอะอย่างเงี้ยเราได้ตังค์มาเยอะเราก็เฮ้ยย่าวันนี้อยากกินอะไร
เออ เออ
เออเราก็ซื้อให้กินอะไรเงี้ย
เออแล้วย่าไม่งงเหรอเฮ้ยทำไมลูกมีเอ๊ยทำไมหลานเรามีเงินมา
สงสัยแต่ว่าพอแบบเราก็บอกเขาว่าแบบเฮ้ย save ฟาร์มเงินในเกม
อื
เออเราแบบเนี่ยได้เงินด้วยนะอะไรอย่างงี้
มๆ อืม
เออหรือแบบบางครั้งเงี้ยดวงดีเขาจะมีกาชาในเกมผมก็แบบ
สุ่มได้ของดี
สุ่มได้ของดีๆก็เอาไปขายแลกเงินได้มาประมาณ3,000มั้ง
โอ้โฮเยอะนะ
ใช่ใช่ได้3,000ก็ เลี้ยงเลยอยากกินอะไรวันนี้พิซซาไหมอะไรเงี้ย
เออเหมือนถูกหวยเหมือนกันนะน่ะ
เออฟีลใช่
เออซึ่งจริงๆแล้วไอ้การเล่นเกมนี้ไม่ได้มันไม่ได้มากขนาดว่าเลี้ยงชีพได้เนาะ
ใช่แต่มันมีจุดเปลี่ยนอยู่ตรงที่แบบเหมือนเราแบบเราเล่นจนเรารู้สึกว่าเราอิ่มตัวแล้วแต่เราเห็นว่า คนสามารถสร้างเซิร์ฟเกมขึ้นมาได้ใช่ไหม
อืม
แล้วเราก็แบบ เราก็อยากทำบ้างด้วยความที่เราก็มีความสนใจในด้านโคดเขียนโคดอยู่แล้ว
อืม เออเออ
เราก็เลยแบบอยากทำประจวบเหมาะเหมือนคือมีคนมาชวนว่าเฮ้ยเนี่ยเขียนโคดได้ไหม
เออ
เออเราก็แบบ ยังไม่เป็นแต่เราตอบว่าได้ครับ
ทำได้ครับ
เออ
เขาก็เลยเอาไปทำเลย
เขาก็แบบไหนทำให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแลกกับแบบเหมือนทำให้สามารถเซิร์ฟมัน run ได้แลกกับเงินประมาณ3,000เหมือนกัน
อืม
ใช่แล้วพอทำไปเขาก็จ้างยาวเป็นเงินเดือนเป็นแบบเปอร์เซ็นต์
เขียนโค้ดเกม
ใช่จากที่ไม่เป็นเลยดูจาก Youtube
เกมที่ว่านี่คือเกมไอเกมนี้แหละแต่ว่าแค่เหมือนสร้างเซิร์ฟเพื่อให้คนเข้ามาแจมเยอะๆแล้วเราก็ค่อย control จากผู้เล่น
ใช้จากเราเป็นผู้เล่นค่อยๆขยับแบบมาเขียนโค้ดอะไรอย่างงี้
โอ้ เฮ้ยเก่งว่ะด้วยความสนใจและความชอบเราด้วย
ใช่
เราถือว่าเป็นเด็กติดเกมไหม
ก็ติดนะแต่เซฟชอบทำแบบ คือยังมีความอยาก cast เกม
ยังมองถึงอาชีพของการจะไปต่อ
ใช่
ไม่ใช่แค่เล่นแล้วจบ
ใช่ผมมองถึงอาชีพที่จะไปต่อคืออยาก cast เกมอยาก stream เกม
เออ
เออหรือว่าแบบ ทำอะไรก็ได้ที่มันได้เงินอะที่มันเกี่ยวกับเกมอะ
เฮ้ยเจ๋งเอ้ยอันนี้เจ๋งนะ
อืม
เพราะว่าผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่หลายคนยังไม่ได้เปิดใจเรื่องว่าลูกเล่นเกมติดเกมแล้วไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวลูกอาจจะมองว่าเป็นทำให้สมาธิสั้นซะด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ก็เป็นหลายๆคนแล้วกันที่เขา cast เกมเขา stream เกมจนมีเงินมีทอง
ใช่ๆใช่เซก็อยากทำบ้างแต่ก็ไม่เคยสำเร็จหรอกพูดไม่เก่งบ้างแล้วเราแบบ
สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ อืม
เล่นเกมก็ไม่เก่งอีกไม่มีจุดขายอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็น
เออ
project ล่มไป
ไปได้ไม่สุดขนาดนั้นถูกไหม
ไปได้ไม่สุดใช่แต่ว่าเพิ่งจะมาได้ตรงที่เขียนโค้ดมันตรงกับโควิดไงบ้านไม่มีตังค์แล้วเราก็ตอบรับไปก่อนเพื่อที่แบบเราก็อยากได้เงิน
อืม
เราก็ไปศึกษาใน Youtube อะไรเงี้ยให้แบบ เฮ้ยอันนี้ทำไงนั้นทำไงจนทำได้แบบเดือนตกเดือนหนึ่งได้ประมาณบางเดือนได้80,000
สอนพี่เขียนโค้ดได้ไหม สอนพี่เขียนตอนนี้ได้ไหมเริ่มอยากเขียนโค้ดไปแล้วนะเฮ้ยจริงเหรอ
จริงจริงเรื่องจริง
เดือนละ 80,000 อันนี้คือแม็กซ์สุดที่เคยทำได้
แม็กสุดที่เคยได้คือ80,000แบบ
วู้ก็นี่คืออาชีพแล้วนะ
บาง ได้อันนั้นก็คือ
ด้วยวัยเท่าไหร่ตอนนั้น
ตอนนั้นเซฟอยู่ประมาณม.4 ม.5
<gasps> ถามจริง
ใช่
แสดงว่า วันนั้นเราก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่เป็นหัวเรือของบ้านเลยไหม
ใช่ก็เหมือนมันต่อเนื่องมาเรื่อยๆอ่ะคือเซฟแบบด้วยความที่พอเราอยู่ในจุดที่มันแย่สุดละ บางมันกินข้าวอะไรต้องกินมาม่าอะไรเงี้ยข้าวไม่ค่อยมีกินพอมันอยู่ในจุดที่ต่ำสุดเราก็แบบ ไม่อยากกลับมาจุดเนี้ย
อืม
พยายามแบบถีบตัวเองขึ้น
เหรอโอ้โฮสุดยอดแล้วตอนนี้อย่างน้องเราตอนนี้ก็คือยังทำงานไหมหรือว่า
น้องน้องตอนนี้ก็เรียนแล้วก็ทำงานด้วย
ก็เรียนเป็นหลัก อ๋อคือบ้านนี้ก็คือเหมือนสอนให้แบบลูกๆได้หลานๆได้ไปแบบทำงานเรียนไปด้วยดูแลตัวเองได้ก็ดี
เออ ใช่จริงๆก็ยอมรับว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้แบบ มี passion ในการทำงานขนาดนั้นคือเราก็เด็กอะเราก็อยากเล่นอยากอะไรแต่ว่าพอมันอยู่ในช่วงลำบากมันเหมือนสอนเราไป
อืม มันบังคับให้เราต้องไปทำงานแล้วล่ะ
ใช่
ใช่ไหมเสียดายเวลาในวัยเด็กไหม อะไรที่เราเห็นเพื่อนเรามีแล้วเรารู้สึกแบบไม่มีแล้วอิจฉาเว้ยอยากมีเว้ยในวัยนั้นแล้วกัน
เวลาว่างดีกว่า
เวลาว่างเหรอ
ใช่เวลาได้เล่นอะไรเงี้ยได้ไปออกไปเล่นข้างนอกหรือแบบ
ยังไง อืม
ไปเที่ยว
เวลาเพื่อนไปเที่ยวหัวหินสมมุตินะเพื่อนแบบเฮ้ยจัดทริปกันไปเที่ยวหัวหิน
ไปไม่ได้เราต้อง
ทำงาน
ทำงาน
โอ้โฮ นี่นะสุดยอดอ่ะนี่สุดยอดสุดยอดยอดไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่เคยได้รู้ว่าแบบเราก็สู้มากเหมือนกันอะไรจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า complete เว้ยในการทำตรงนี้
ตอนได้เงินเยอะนั่นแหละ
ไอ้ที่ได้มา 80,000 นี่คือแบบ
เออคือมันก็แค่เดือนเดียวที่ได้เยอะนะแต่ว่าเดือนอื่นก็แบบประมาณ3-4 หมื่นอะไรเงี้ย
ก็ไม่น้อยแล้วในวัยนั้นถือว่าเยอะแล้ว
เออใช่
ก็สร้างเนื้อสร้างตัวไปเรื่อยๆถูกไหม
ใช่แล้วก็เหมือนแบบ พอเราได้อย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยตอนนี้คอมเรามันก็ไม่ได้ดีนะแต่ว่าเรารู้สึกเรามี passion อยากจะทำต่อแบบเราอยากเขยิบขึ้นมาอีกอะอยากจากที่เราเป็นแค่ลูกจ้างเราอยากเป็น
บอสละ
เอออยากเป็นคนทำเองเป็นเจ้าของเงี้ยบ้างอะไรเงี้ย
เออ
เออเราก็เลยแบบ เออ เอาตังค์ก้อนเนี้ย80,000เนี่ยไปซื้อโน้ตบุ๊กมาแล้วเรามาเริ่มใช้2คอมเพื่อที่แบบ
อัปเกรด
เฮ้ยเครื่องนี้ test เครื่องนี้แบบเออ
เริ่มคล่องขึ้น
เออเริ่มคล่องขึ้นใช่
โอ้ โห ก็มีการต่อยอดในทางนี้ไปเรื่อยๆเนาะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วอะไรทำให้เราหยุดทำตรงนั้น
ก็เหมือนเรียนแล้วพอได้เข้ามา
ดูมันดินี้ใช่ไหม
วงการด้วยใช่ก่อนจะเข้าดูมันดิครับ
เออเรามีไป เจอกับช่วงเวลาไหนมาก่อนบ้าง
มีช่วงแบบไป cast โฆษณา cast ซีรีส์
อืม
แล้วก็แบบทำ Influ ใน TikTok
อันไหนชอบสุด
จริงๆอะเราชอบเราได้ลองหมดแล้วแต่ว่าเรายังไม่เคยได้แบบอย่าง cast โฆษณาเราก็ยังไม่ได้ไปแบบเล่นโฆษณาถูกไหมแบบ cast ซีรีส์เราก็ยังไม่เคยได้เล่นซีรีส์ในตอนนั้นอะแต่ว่า
อืม
แค่ cast เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะเราน่าจะแบบเขยิบตัวเองได้อีกนะอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบยังไม่ได้หมดไฟอะเรายังมีไฟที่อยากจะทำเรื่อย
อืม อืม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 
ๆถึงจะ cast ไม่ติดอะ <chuckles> เออใชี
ถึงจะไม่ได้แต่ก็ยังม ความลุ้นว่ากูก็มาแล้วว่ะ
่ เออมันก็ได้นี่หว่าเราก็
ครั้งหน้ามันต้องได้ดิอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ข้างหน้ามันต้องได้อย่างงี้แต่ว่าก็ยังไม่ได้
แสดงว่านะพี่เชื่อเลยว่าณวินาทีที่เราได้ดูมันดิ ที่พี่อ๊อฟตอบตบปากรับคำว่า
เราก็ดีใจเออดีใจ
มาเป็น สมาชิกของครอบครัวดูมันดิเถอะ
เออพี่อ๊อฟเคยเรียกมารอบนึงมาคุยมาเจอช่วง Gen 3เออแล้วเหมือนแบบเราก็แบบ มาไม่ได้เพราะเราติดที่นั่น
อืม
แล้วก็ หายไปประมาณปีกว่าปีหนึ่งได้แล้วเสร็จก็ว่างเป็น influ ก็พี่อ๊อฟก็
อืม ดึงเลย
คุยอีกรอบหนึ่งใช่ก็เลยได้เข้ามาที่นี่
อืม ก็ไม่คาดกันนะถือว่า
ใช่
ก็ถูกช่วงอยู่นะมาในเวลาที่เหมาะสมขึ้น
อืมใช่ครับ
เนาะเพราะก่อนอันนี้มันอาจจะมีติดบ่วงติดพันธะนิดๆหน่อยๆมันเลยทำให้การตกลงมันเลยยากขึ้นแต่ตอนนี้มันก็คือพอดีขึ้นแล้ว
อืมใช่ ใช่พอดีขึ้นแล้วแล้วก็รู้สึกว่า น่าจะเป็นจุดที่รู้สึกว่ามาได้มากกว่าเดิมหลายเท่าเลย
อื
อืม
มนี่สิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้ใช่สิ่งที่เราชอบไหม
เป็นสิ่งที่ชอบนะ
การแสดง
ชอบนะเซฟว่าเซฟชอบการแสดงนะเพราะว่าแบบ คือเราเล่นอะเรา รู้สึกว่าเราสนุกกับมันอะแค่ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่แบบถ้าเราทำแล้วเราสนุกกับมันมันคือสิ่งที่เราชอบแล้วเราสนุกมันก็คือจบมัน
อืม
happy ทำแล้ว happy คือจบเรา
อืม
joy กับมันได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมอ้าวมาถึงประเด็นหัวข้อเลย เรื่องจันไร ที่สามารถจรรโลงคนได้ มีอะไรที่เราเคยทำพลาดแล้วแบบ ชิบหายแล้วแม่งชิบหายจริงๆอะแต่ก็คือเนียนๆตบๆมันผ่านมาได้อะมีเปล่า
มี
อา
เซฟเคยทำเซิร์ฟเขาล่ม <chuckles>
ลองบอกมูลค่าก่อนลองบอกมูลค่าของการทำเซิร์ฟล่มก่อนว่าเซิร์ฟล่มเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหน
มันหนักตรงที่ว่าแบบคนเขาเล่นกันอยู่แล้วแบบเหมือนเราเหมือนพี่เล่นเกมสักเกมหนึ่งแล้วแบบพี่กำลังมันเลยกำลัง joy เลยแต่ว่าแบบอยู่ดีบึ้ม
หลุด
หลุดเล่นไม่ได้ดับเข้าไม่ได้
เออ
คือมันเสียหายตรงที่แบบเอ้ยมันไหนจะเรื่องของเงินเรื่อง
ความน่าเชื่อถือ
ความน่าเชื่อถือคือมันหลายๆอย่าง
เออ
ซึ่งเราก็แบบเราเป็นคนทำพลาดแค่คลิกเดียวอย่างเงี้ย
แล้วตอนนั้นเราทำอะไรทำไมเราพลาดเพราะอะไร
พลาดเพราะเรากำลังก็นั่งแก้ไปเรื่อยแหละแก้แบบเฮ้ย bug ตรงนั้น bug ตรงนี้เอ๊ะอันนี้อย่างนั้นแล้วเหมือนแบบแก้เสร็จแล้วเราก็แบบ แค่คลิกเดียวแบบเอ้ยลอง re สคริปต์นี้สิอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่ามันคงไม่เป็นไรมั้งคน on 800คนก็น่าจะไม่กระตุกไม่อะไรหรอกคลิกเดียวเท่านั้นไปเลยหมดเซิร์ฟ
800คนหลุดหมดเลย
หลุดหมดเลย
แล้วเข้ามาเขาไม่ด่าชิบหายเลยตอนนั้น
ก็ด่า <chuckles>
เออเขาก็ด่ายับเลยดิ
เขาก็ด่าแต่ว่าแบบ เราก็ทำอะไรไม่ได้อะเราก็ได้แต่ขอโทษ
เขาปรับเงินเราเปล่าตอนนั้น
เขาไม่ปรับแต่เขาด่า <chuckles>
อ๋อเขาด่าอย่างเดียวเลย
ใช่แบบเฮ้ยเนี่ย มึงทำอะไรทำไมมึงไม่ปรึกษาไม่
อันนี้คือเจ้านายเรา
ใช่เออ <chuckles> ไม่ปรึกษาทำไมแบบทำไม่บอกก่อนแล้วแบบเนี่ยรู้ว่ามันแบบ เนี่ยมันเสียหายไหมอะไรเงี้ย
เออ
ก็จ๋อยเลย
อยากรู้ว่าไอ้การแก้บั๊กในความหมายที่เนี้ยพี่อยากรู้ว่าปัญหามันคืออะไร การแก้บั๊กจริงๆอ้าวสมมุติว่ามันคือโคดเหรอหรืออะไร
มันคือปัญหาของในเกมที่ว่าแบบบางครั้งมันเกิดเหมือนเราเล่นเกมอย่างเงี้ยเราทะลุ map บ้างหรือแบบ
เออๆๆ warp ได้เดินจากนี่ไปโผล่นู่น
อันนั้นคือบั๊ก
ปัญหาพวกนี้มันเกิดได้ยังไงทั้งๆที่เกมจริงๆมันถูกเซตมาด้วยระบบของโคดที่มันสร้างเอาไว้ดีแล้ว
เกิด ใช่ มัน คือมันไม่100%มันไม่มีอะไร100%มันไม่100%ตรงที่ว่าแบบบางครั้งอ่ะ บางส่วนของโค้ดมันก็ไม่สมบูรณ์ คือเหมือนแบบโค้ดหนึ่งอ่ะเราเขียน
อืม
paragraph หนึ่งใช่ไหมเออคนหนึ่งสามารถคิดได้หลายแบบ เขียนออกมาได้หลายแบบไม่ว่าจะมีเป็น10คนอ่ะก็เขียนไม่เหมือนกัน
อืมดังนั้นถ้าคุณเขียนมาได้มันก็คุณก็ต้องแก้มันได้เหมือนกันเพราะมันจะมีวันเพี้ยนไปเรื่อยๆของมันเหมือนกัน
ใช่ ใช่มันจะเพี้ยนไปเรื่อยๆตามกาลเวลา
ศึกษานี่ยากเหมือนกันนะเว้ยเรื่องโคดเนี่ยนะเอออาๆโอเคงั้นเรามาถามเรื่องที่แบบว่าเด็ด
ตอนเรียนตอนปีหนึ่ง แต่
ๆเราเรียนที่ไหนปีหนึ่ง
คือตอนนี้เซฟก็ยังอยู่ปีหนึ่งนะแต่ว่าเซฟ drop จากม.เกษตรกำแพงแสน
อ๋อเราเป็นเด็กกำแพงแสนเหรอที่ไปเรียนที่นั่นใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ว่าย้ายมาเรียนมกรุงเทพ
อาๆๆทำไมปีหนึ่งเราเกิดอะไรขึ้น
ปีหนึ่งเป็นช่วงเรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วกันคือเราก็จะแบบมีเพื่อนบ้างไม่มีเพื่อนบ้างแต่เราก็คือด้วยความที่นิสัยเรามันแบบ มีความ introvert อยู่ก็ เหมือนแบบบางครั้งเราก็พูดไม่ดี อย่างเงี้ยพูดแบบบางครั้งเราแบบเราเล่นสนุกเกินจนแบบพูดไม่ดีกับเพื่อน
คำว่าอะไรอะ มันเป็นอะไรอะที่เราไปพูดกับเพื่อนแล้วมันทำให้กระแทกใจเพื่อนอะ
เซจำคำตรงๆไม่ได้แต่ว่า มันอาจมันจะเป็นประโยคแรงๆ
อาๆๆ
แรงๆตรงๆคือเซก็เป็นคนที่ก็ค่อนข้างที่จะพูดตรง
เออ
ไม่ค่อยอ้อมแต่พอมันตรงเกินบางทีมันก็ มีปัญหากับเพื่อนเลย
เราต้องเคยโดนเพื่อนแกล้ง
อ๋อโดน
มั่นใจ
มั่นใจ
เพื่อนแกล้งเราแรงที่สุดคืออะไร
แรงที่สุดเหรอ
เออ
น่าจะเป็นด่า
ด่า
ใช่ด่าเรื่องแม่อะไรอย่างเงี้ยเขาคงจะแบบ ไม่ได้คิดอะไรหรอกเซว่าก็ความเป็นเด็กอะ
อืมๆ
แต่ว่าเราแบบเราเป็นคนที่ ไม่ค่อยจะโกรธง่ายแต่ถ้าโกรธแล้วคือโกรธมาก
อืมอย่าให้โกรธ
ใช่อย่าให้โกรธ
ถูกไหมแค่อย่าให้โกรธพอ อะโอเคแต่อีกคนหนึ่งที่ทำให้เราโกรธบ่อยๆเลย ไอ้อู ปัจจุบันนี่ก็ดังทำให้เราโกรธอยู่เรื่อยๆชอบแกล้งเรา
จริงๆเซฟไม่ได้โกรธเขาแรงนะ เอาจริงๆเซฟก็โกรธแหละแต่ว่าก็ไม่ได้โกรธแรง
เออเอางี้ก่อน เรา วินาทีแรกที่เราเจอเขารู้สึกยังไงบ้างเรารู้ยังว่าเราต้องมา
ยัง
เกือกกลั้วกู้กิ้งเกือกกับไอ้ตัวเนี้ย
ยังแต่เซฟก็คือเหมือนแบบก็โอเคเรามองทำงาน เราก็เขาคงไม่มีพิษมีภัยแหละคงไม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่เหมือนพี่อู๋เคยเล่าให้ฟังว่าแบบ ไอ้นี่มันเป็นใคร นี่เหรอที่มาคู่กับผมอะไรเงี้ย
เออๆ
ที่พี่อู๋พูดแต่ว่าผมก็ไม่ได้อะไรผมก็แบบ คนนี้เหรอ ที่ต้องมาคู่ด้วยเราก็ยังไม่รู้นิสัยกัน
อืมๆ
ก็พอได้รู้จักก็ ก็กวนอยู่นะกวนมาก
เป็นคนกวนเลยใช่ไหม
ใช่สุดๆ
เคยคิดไหมว่าจะจริงๆแล้วควรจะต้องเป็นเซฟอู
จริงๆเซฟก็มีความอยากจะเป็นเซฟอู่อยู่นะ
<laughs> โอ้ไม่ได้เลยเซฟอู่ไม่ได้เลย <chuckles> เซฟอู่ไม่ได้เลยคนหนึ่งก็แบบโอ้โฮสนุกสนานแบบ feel เฮ้วๆอีกคนหนึ่งก็คือ soft
ใช่
เออเป็น way ใหม่เซฟอู่อย่างงี้แต่จริงๆอะเป็นอู่เซฟน่ารักแล้ว แล้วพอได้รู้จักกับเขาแล้วจริงๆแล้วเป็นยังไง คนนี้
ปวดหัว
ปวดหัวใช่ไหม
ใช่ปวดหัว
ทำไมอะเขาชอบอะไรชอบมากวนเราหรือยังไงหรือยังไง
เขาชอบกวนชอบแกล้งคือเข้าใจได้นะเขาแกล้ง เขาบอกอยู่ว่าเขาแกล้งเพราะเขาแบบ
ไม่มีเพื่อนเล่น
เหงาไม่มีเพื่อนเล่นอะไรอย่างงี้
<laughs> เหรอแล้วเขาก็เลยชอบมาแกล้งเรา
ใช่เขาก็ชอบมาแกล้งเซฟแบบคืออยากให้เซฟโกรธ นั่นคือเหตุผลของเขา
ฮะ อ๋อเหมือนปั่นประสาทเล็กๆอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันไม่สบายใจถ้าวันนี้ไม่โกรธอะไรอย่างเงี้ย
อืมชอบแหย่แต่เราก็ไม่ได้โกรธจริงหรอก
ชอบแย่ ไม่โกรธจริง
ก็คือแล้วถ้าสมมุติวันนี้เขาฟังเราอยู่เราอยากจะบอกอะไรเขา
ก็ เลิกแกล้งนะครับ บางครั้งผมก็ ตลกแต่ไม่ตลอด
นี่แต่ถ้าลองได้กอดรับรองว่าอุ่น
เฮ้ย
ใช่ปะเนี่ยเอาไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
<chuckles> ล้อเล่นล้อเล่น
เป็นคนตลกแต่ไม่ตลอด
ใช่ พูดเล่นนะอย่าโกรธ
เออโอ้โหไม่ต้องกลัวมันนั่งฟังอยู่นี่นี่ มันนั่งอยู่นี่ <chuckles> ถือว่าก็เป็น partner ที่ทำงานด้วยกันใช่ไหมแล้วตอนนี้เจอน้องอู๋มากี่เดือนละ
ก็จะปีนะแต่ยังน่าจะยังไม่ถึง
โอ้ยจะปีแล้วเหรอจะครบปีแล้วเหรอ
น่าจะใกล้จะปีแล้วใช่ใกล้จะครบปีละ
กี่หมื่นฟ้านี่ก็จบแล้วด้วย
ใช่
กี่หมื่นฟ้านี่ก็จบแล้วด้วยเป็นไงถือว่าตั้งแต่
ใช่ใช่
DMD Friendship
อืม
เราก็มากี่หมื่นฟ้า
อืม
ถือว่าก็มีช่วงเวลาผ่าน moment กับน้องอู๋มาสักระยะหนึ่งแล้ว
โอ้ยมันผ่านจริงๆมันคือเหมือนเราแบบอยู่ด้วยกันแค่แป๊บเดียวนะแต่ว่า โอ้ยหลายเรื่องหลายราว
ในเรื่องอะไรเรางอนกันบ่อยไหมเอาตรงๆ
มันก็มีบ่อยครับแล้วก็แบบทะเลาะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ทะเลาะเรื่องอะไร
เรื่องงานเนี่ยแหละแบบบางครั้งเฮ้ย <tsk> พี่อย่าลืมอันนี้นะพี่อย่าลืมทำอันนั้นนะหรืออะไรอย่างเงี้ย เออแต่พอเราเตือนเนี่ยแล้วด้วยความที่เซฟเป็นคนตรงๆเขาก็จะเหมือนแบบ เขาคงคิดว่าเซฟใส่อารมณ์หรือแบบเออเหมือนวีนเหมือนอะไรเงี้ย
เหมือนตำหนิเขา
เออแต่ว่าเราแบบเราไม่ได้วีนไม่ได้แบบใส่อารมณ์แต่เราแค่แบบ
บอกจริงๆเพราะเราเป็นคนพูดตรงๆ
ก็เป็นห่วงเออเราเป็นห่วงเราเตือนหวังดีอะไรอย่างงี้ครับ
อะไรที่เขามักจะแบบพูดแล้วแม่งยังทำซ้ำอีก มีไหม
จริงๆมันก็มี มันก็มีแต่ว่ามันก็ เขาก็เปลี่ยนนะ แต่ก็ยังแบบมีหลุดมาบ้างแต่เขาก็ยังเปลี่ยนตัวเองเรื่อยๆครับ
แต่ถือว่ายังถือว่าไปได้ดี
ใช่คือเขาก็ยังเป็นเขาในเวอร์ชันที่ ของเขาที่ดีที่สุดของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ยังคิดว่าเขาจะไปได้เรื่อยๆพัฒนาไปได้เรื่อยๆทั้งคู่เลยเนาะ
ใช่ๆ
วันนี้ถ้าอยากจะบอกอะไรอู๋สักหน่อยนึงผ่าน จันทร์ไรจรรโลงนี้
บอกว่าอยากจะบอกว่า เป็นพี่ดีที่สุดละสู้ๆพี่เก่งทุกเรื่องแหละ แค่แบบว่า ตั้งใจพี่ทำได้แน่นอนทุกเรื่องเลย
นี่น้องอู๋เก่งทุกเรื่องเก่งสุดคือเรื่องปาก เอาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ผมพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกเอาล่ะงั้นก็ฝากหน่อยละกันฝากผลงานซะหน่อย เราสามารถติดตามน้องเซฟได้ยังไงบ้างครับ
ก็สามารถติดตามเซฟได้ทาง IG Instagram X TikTok นี่ครับก็ชื่อ savewrg ครับ
รวมถึงกี่หมื่นฟ้าด้วย
ใช่ก็สามารถผลงานก็จะมีกี่หมื่นฟ้าด้วยครับก็ฝาก ด้วยนะครับ
นี่ฮะนี่คือน้องเซฟครับสุดยอด ขอบคุณครับน้องเซฟครับ